น่ารัก แอน ทองประสม เปิดตัวลูกชายสุดหล่อ หล่อใส ดีกรีพระเอกดัง เคยร่วมงานเล่นละครกันมาแล้วสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มเจมส์ จิรายุ และผู้จัดคนสวยอย่างแอน ทองประสม ในละครเรื่องกะรัตรัก ในครั้งนั้นสร้างความฮือฮาให้แฟนคลับเป็นอย่างมาก เพราะด้วยอายุของทั้งคู่ที่ต่างกันแต่สามารถแสดงออกมาได้อย่างลงตัว แถมละครเรื่องกะรัตรักยังได้รับกระแสที่ดีสุดๆ และถึงแม้ว่าละครจะจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ทั้งแอน เจมส์ยังคงติดต่อหากันตลอด มีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็ต้องนัดเจอ อย่างภาพล่าสุดในอินสตาแกรมของแอน ทองประสม ได้โพสต์ภาพคู่กับหนุ่มเจมส์หลังจากที่ทั้งคู่นั้นได้ไปทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันมา ซึ่งโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่าไม่รู้ว่าแม่ติดลูกหรือลูกติดแม่